ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE แหล่งรวมรีวิวและเทคโนโลยียานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก MLRS Multiple Rocket Launcher ระบบยิงจรวดที่ทรงพลังและแม่นยำที่สุดแห่งยุค ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อมอบพลังการยิงระยะไกลที่เหนือชั้น ผสมผสานเทคโนโลยีควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยกับความคล่องตัวสูงในสนามรบอย่างสมบูรณ์แบบ MLRS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงสุดสำหรับการรบยุคใหม่ ตัวรถถูกติดตั้งบนโครงแชสซีแบบ แปดคูณแปด ที่มีสมรรถนะสูงสามารถเคลื่อนที่ได้ดีบนทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือพื้นที่โคลนตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรงและมีระบบกันสะเทือนประสิทธิภาพสูง ล้อขนาดใหญ่เกรดทหารช่วยให้เคลื่อนไหวได้มั่นคงในทุกสภาพแวดล้อม พร้อมลายพรางสีเขียวด้านแบบทหารเพื่อพรางตัวในสนามรบเครื่องยนต์ของ MLRS สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ที่มีกำลังแรงบิดสูง ให้พลังและความเร็วแม้บรรทุกจรวดเต็มพิกัด ระบบขับเคลื่อนถูกปรับแต่งให้มีความทนทานและประหยัดน้ำมันมากขึ้น สามารถวิ่งได้เร็วถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและยังคงคล่องตัวในพื้นที่ออฟโรด ช่วยให้สามารถเข้าประจำการได้รวดเร็วในทุกสถานการณ์การรบจุดเด่นที่สุดของระบบนี้คือแท่นยิงจรวดที่สามารถบรรจุจรวดหลายลำกล้องได้พร้อมกัน ตัวท่อยิงสามารถปล่อยจรวดได้ทั้งแบบนำวิถีและไม่ได้นำวิถี ด้วยระยะยิงไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และสามารถยิงแบบต่อเนื่องได้ภายในไม่กี่วินาที เพื่อทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างแม่นยำสูงสุด จรวดแต่ละลูกสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ทั้งแบบระเบิดแรงสูงแบบกระจายสะเก็ดและแบบเทอร์โมบาริกทำให้สามารถปรับใช้ได้ตามภารกิจแท่นยิงถูกติดตั้งบนระบบไฮดรอลิกที่สามารถหมุนได้รอบทิศทาง เพื่อให้ยิงได้จากหลายมุมโดยไม่ต้องเคลื่อนที่ตัวรถ ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลรุ่นใหม่ เชื่อมต่อกับระบบ จี พี เอส และเรดาร์ทำให้การคำนวณเป้าหมายมีความแม่นยำสูงสุด ลดข้อผิดพลาดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมาย ลูกเรือสามารถควบคุมการยิงได้จากภายในห้องโดยสารหรือจากสถานีควบคุมภายนอก เพื่อความปลอดภัยภายในห้องโดยสารของ MLRS สองพันยี่สิบหก มีความล้ำสมัยราวกับห้องนักบินของเครื่องบินรบ มีหน้าจอดิจิทัลความละเอียดสูงหลายจอ แสดงข้อมูลจากเรดาร์และระบบควบคุมภารกิจทั้งหมด การออกแบบเน้นความสะดวกและเข้าใจง่ายเพื่อให้ลูกเรือเพียง สองถึงสาม นายสามารถควบคุมระบบทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่นั่งเป็นแบบกันแรงสะเทือนใช้วัสดุเกรดทหารที่แข็งแรงและทนต่อแรงสั่นสะเทือนในการรบในด้านความปลอดภัย ห้องโดยสารได้รับการเสริมเกราะป้องกันกระสุนและแรงระเบิดจากสะเก็ดระเบิด มีระบบป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์ชีวภาพเคมี เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือในพื้นที่ปนเปื้อน พร้อมระบบมองกลางคืนและกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้ปฏิบัติการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกสภาพอากาศ ระบบโหลดจรวดและเตรียมการยิงถูกออกแบบให้รวดเร็ว ทำให้สามารถยิงได้หลายภารกิจภายในระยะเวลาอันสั้น MLRS รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบสื่อสารเชื่อมโยงเครือข่ายที่สามารถรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กับโดรนและศูนย์บัญชาการ ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ เอ ไอ ช่วยประมวลผลข้อมูลการยิงและคำนวณวิถีจรวดอัตโนมัติ เพื่อให้ยิงได้แม่นยำแม้ในสภาพลมแรงหรือระหว่างการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในแง่ของดีไซน์ MLRS สองพันยี่สิบหก แสดงถึงความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีระดับสูง ตัวแท่นยิงจรวดขนาดใหญ่ห้องโดยสารหุ้มเกราะและตัวถังออฟโรดขนาดยักษ์ทำให้มันดูทรงพลังและน่าทึ่งในทุกมุมมอง รายละเอียดทุกจุดตั้งแต่ระบบไฮดรอลิกยันไปถึงท่อไอเสีย ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพและความพร้อมในการรบอย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก MLRS Multiple Rocket Launcher คือมาตรฐานใหม่ของระบบยิงจรวดทางไกลยุคใหม่ ด้วยพลังการยิงที่มหาศาลความแม่นยำสูงและความคล่องตัวที่เหนือกว่าทำให้สามารถเปลี่ยนสมดุลของสนามรบได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที มันไม่ใช่แค่แท่นยิงจรวดแต่คืออาวุธอัจฉริยะเคลื่อนที่ที่กำหนดอนาคตของสงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธทางทหารล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อไม่พลาดรีวิวและข้อมูลล่าสุดของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ